สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี บ่าวเดียนะครับพอกับบ่าวเดียทางช่องฮักนะสวีเดนนะครับผม มื้อนี้บ่าวเดียสิพามาเฮ็ด ตำเหลาปลาหมึกครับผม นี่นะครับสนับสนุนโดย ปลาร้าแซ่บอินเตอร์มหาสารคามนะครับผมของคุณเต๋านะครับติดต่อได้นะครับทาง Facebook นะครับผม ปลาร้าแซ่บอินเตอร์มหาสารคามครับติดต่อได้ตามนี้เลยนะครับผม เพิ่นส่งทั่วโลกครับผมพี่น้อง โอเคครับเริ่มแรกเดี๋ยวบ่าวเดียสิขอตัวไปลวกปลาหมึกก่อนนะครับผมไป โอเคครับผมหลังจากที่ผมต้มน้ำแล้วนะครับนี่นะครับปลาหมึกเอาลงเลยนะครับ ผมสิไปนอกน้ำเย็นนะครับผม ลวกแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้บ่าวเดีย ซื้อหนวดปลาหมึกมาจากตลาดนะครับหลังจากซื้อมาบ่าวเดียก็เอาไปล้างน้ำเกลือแล้วนะครับผมคั่นอย่างดีแล้วนะครับ แต่สุกแล้วบ่าวเดียก็สิเอาไป นอกน้ำเย็นครับ เพื่อให้ ปลาหมึกคงความกรอบนะครับผม นะครับก็น่าจะพอแล้วนะครับ บ่าวเดียตำ กระเทียมกันเด้อพี่น้อง โอเคครับ ใส่พริกครับผม มาเด้อครับผมกินตำเหลาปลาหมึกกับบ่าวเดียนะครับ เผ็ดๆเด้อพี่น้องจังหวะนี้ เอา ใส่บักถั่วครับ อ่าประมาณนี้ละ นี่ครับ นาวครับ น้ำบักนาว หั่นแล้วครับใส่ลงไปเลยนะครับ สมแน่นอนพี่น้อง อ่าเขือเทศครับ นี่ครับ น้ำตาลปี๊บครับผม ใส่ลงไปเลย นะครับประมาณนี้ครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม เหมือนเดิมครับสูตรบ่าวเดียร์นะครับบ่าวเดียร์สิใส่น้ำส้มเอ้ย น้ำกระเทียมดองน้ำนะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติเปรี้ยวหวานนะครับผม น้ำปลาร้าครับ ปลาร้าเป็นปลาร้าต้มสุกสูตร นี่นะครับส้มตำนัวนะครับนี่นะฮะสูตรส้มตำนัวนะครับ ฝาสีชมพูนะครับเพิ่นมีหลายสูตรนะครับพี่น้อง โอเค ใส่เป็นหนึ่งทัพพีนะครับผม แล้วก็ปลาร้าปลากระดีนะครับผม นี่ นะฮะเป็นตัวโตเลยนะครับ นี่นะฮะ เอาเดี๋ยวใส่ เอาตัวมันใส่สักสองตัวสามตัวพี่น้อง ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเค็มนะครับ โอเคครับผม น้ำปลาสักนิดครับผม อืม ผงชูรสครับผงชูรส เอาเดี๋ยวก็สิใส่ประมาณหนึ่งช้อนนะครับช้อนที่มันแถมกับปุกมานี่ นะครับ อ่ะอยากสิออกมาเป็นรสชาติจังไดดอกพี่น้อง บ่าวเดียร์ขอซิมมันก่อนนะครับผม อืม อีกนิดนึงพี่น้อง โอเคครับ บ่าวเดียร์จะใส่ข้าวปุ้นนิดนึงนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับ อ่าปลาหมึกครับลงเลยนะครับ ผักกระเฉดครับผม ลงไปเลย คนมาเนี่ย โอ้ย นี่นะโขกจนยับน้ำพี่น้อง ฮะ นี่นะ หาซิมน้ำบ่าวเดียเด้อ เดี๋ยวเอา ซอยผักอันนี้ใส่ก่อน โอเคประมาณนี้พี่น้อง โอ้ยเป็นไงพี่น้อง เหลาปลาหมึกนะครับผม โอเคจัดจานครับ มาเด้อครับพี่น้อง โอ้ย เหงื่อ <laughs> เหงื่อบ่าวเดียร์ นะครับผมอันนี้ เหลาปลาหมึกนะครับ นะผักกระเฉดนะครับ เต็มถาดพี่น้องเอ้ย มาบ่าวเดียร์ซิมกันเด้อครับพี่น้อง หมึกกรอบ สุดยอดครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเดียนะครับ ติดตามช่องฮักนะสวีเดนนะครับผม เบิ่งมาดามหน่อยแล้วก็เบิ่งบ่าวเดียนำนะครับผม ฝากติดตามเพจ Facebook นะครับ พิมพ์ว่าบ่าวเดียนะครับ เป็นชื่อเพจของบ่าวเดียนะครับ โอ้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ติดตามด้วยนะครับผม